ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ พบกับเหล่าซือส้มกับข้าวสแลงจีนแทงใจจังวันนี้วันที่ 308 แล้วนะคะ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ผู้หญิงแบบนี้ค่ะ ผู้หญิงแบบสตรอเบอรี่นะคะ 草莓女草莓女นะคะ 草莓แปลว่าสตรอเบอรี่นะคะ女ก็คือผู้หญิง草莓女ผู้หญิงสตรอเบอรี่ก่อนที่จะไปดูคำบรรยายว่าแปลว่าอะไรนะคะ เพื่อนๆว่าผู้หญิงสตรอเบอรี่ของคนจีนเนี่ยเหมือนผู้หญิงสตรอเบอรี่ของคนไทยไหมคะคิดว่าเหมือนกันไหมนะคะผู้หญิงสตรอเบอรี่ของคนไทยก็คือผู้หญิงที่แบบว่าขอใช้คำว่าตอแหลนะคะสตรอเบอรี่อ่ะ แบบนี้นะคะทีนี้ของคนจีนเนี่ยเหมือนหรือไม่เหมือนดีนะคะไปดูคำบรรยายกันเลยค่ะ ประโยคแรกเขาบอกว่า外表甜美可爱外表甜美可爱แปลว่าอะไรคะ外表คือภายนอกนะคะ甜美可爱นะคะ甜ก็คือแบบหวานหวาน美ก็คือสวยงามนะคะ可爱ก็คือน่ารักเพราะสตรอเบอรี่เห็นไหมอ่ะมันแบบว่าเอามาถ่ายรูปก็แบบดูน่ารักนะถือขึ้นมาก็แบบแดงๆดูน่ากินเห็นไหม外表ภายนอกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะสตรอเบอรี่เนี่ย外表甜美可爱นะคะแต่ประโยคถัดไปเขาพูดว่าอะไร其实又酸又小心眼儿其实又酸又小心眼儿นะคะ其实ความจริงแล้ว又จุดๆ又จุดๆเจออีกแล้วแปลว่าอะไรคะแปลว่าอะไร ทั้งจุดๆทั้งจุดๆถูกต้องทีนี้酸酸แปลว่าเปรี้ยวนะคะแล้วก็小心眼儿小心眼儿ในที่นี้ก็คือใจแคบ หมายความว่าอะไรจริงๆแล้วผู้หญิงสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นไงคะทั้งเปรี้ยวเปรี้ยวในที่นี้ก็คือร้ายอะร้ายกาจนะคะแล้วก็เสี่ยวซินเหยียก็คือใจแคบด้วยไม่มีน้ำใจนะคะก็คล้ายๆกับคนไทยเหมือนกันนะก็คือแบบปากหวานก้นเปรี้ยวถูกไหมปากก็พูดไปงั้นแหละหรือว่าแบบภายนอกทำตัวแบบดูน่ารักแอ๊บแบ๊วใสๆแต่ในใจเป็นไงคิดไม่ดีอะเป็นคนแบบว่าร้ายกาจแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะผู้หญิงสตรอเบอรี่นะคะชาวเมหนุ่ยของคนจีนแล้วก็ของคนไทยเนี่ยนะคะก็มีความคล้ายคลึงกันมากทีเดียวค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวสนุกๆของ week นี้นะคะส่วน week หน้าจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ再见。